กระแสข่าวร้อนแรงในโลกออนไลน์ได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่ากลุ่มผู้ชุมนุมชาวไทยจำนวนหนึ่งได้รวมตัวกันหน้าอาคารสถานทูตมาเลเซียในกรุงเทพมหานคร ท่ามกลางสายฝนโปรยปรายและบรรยากาศตึงเครียดที่ปะทะกันทั้งความโกรธ ความผิดหวังและความมุ่งมั่นในการเรียกร้องความเป็นธรรม เหตุการณ์ครั้งนี้ถูกบันทึกและแชร์บนโซเชียลอย่างรวดเร็ว จนยอดผู้เข้าชมพุ่งขึ้นแตะหลักหลายพันภายในเวลาเพียงชั่วโมงเดียว เสียงตะโกนเรียกร้องดังสนั่นไปทั่วพื้นที่ ผู้คนต่างชูป้ายข้อความแสดงจุดยืนในมุมมองของตนเอง หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพียงเพื่อส่งเสียงสุดท้ายให้ถึงผู้มีอำนาจหลังจากเรื่องราวที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เกี่ยวกับความไม่พอใจต่อท่าทีของฝ่ายการทูต ซึ่งถูกมองว่าทำให้ประชาชนบางส่วนรู้สึกว่าไทยไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการยืนหยัดเพื่อตัวเอง ตำรวจและเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยได้ประจำจุดตามแนวรั้วสถานทูตเพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้บานปลาย แม้จะมีการผลักดันเล็กน้อยระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ แต่สุดท้ายทุกฝ่ายยังคงพยายามรักษาความสงบ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเพราะต่างรู้ดีว่าเส้นบางๆระหว่างการแสดงออกกับการเผชิญหน้าอยู่ใกล้กันเพียงไม่กี่วินาที กระแสออนไลน์ยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง หลายคนมองว่าเป็นการส่งสัญญาณสำคัญว่าประชาชนไม่ยอมเงียบอีกต่อไป ขณะที่อีกฝ่ายก็เตือนว่าการชุมนุมลักษณะนี้ควรทำอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงทั้งในโลกออนไลน์และสื่อกระแสหลัก ค่ำคืนค่อยๆเข้ามาแทนที่แต่ความคุกรุ่นของเหตุการณ์ยังไม่จางหาย วันนี้ประเทศไทยได้เห็นภาพของประชาชนที่ลุกขึ้นมายืนยันจุดยืนของตนเองอีกครั้ง และยังคงต้องจับตาดูต่อว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่